สวัสดีครับวันนี้อำเภอหนองฮีเราก็ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับคณะกรรมการประเมินหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับประจำปี 2566 ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะกรรมการทั้งหมด 10 ท่านนะครับมาประเมินหมู่บ้านนะครับซึ่งอำเภอหนองฮีเราได้เสนอบ้านโคกกลางหมู่ที่ 8 ตำบลหนองฮีเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเป็นตัวแทนของอำเภอหนองฮีเพื่อเข้าประกวดในระดับจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการนำเสนอผลงานโดยคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งนำโดยท่านผู้ใหญ่สุทธิลาดอนกลางนะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกม.โดยตำแหน่งครับก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านด้านต่างๆเช่นด้านอำนวยการด้านรักษาความสงบ ด้านแผนพัฒนาด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านสังคมศาสนาและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้มา นำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการขณะนี้ก็คณะกรรมการก็ทำการตรวจประเมินเยี่ยมชมสถาบันการเงินชุมชนซึ่งเป็นธนาคารเป็นแหล่งเงินทุนของหมู่บ้านเป็นผลงานที่โดดเด่นของบ้านโคกกลางเดี๋ยวลำดับต่อไปคณะกรรมการก็จะได้ออกไปเยี่ยมชมกลุ่มอาชีพเลี้ยงโคประสบความสำเร็จในหมู่บ้านก็ขอกำลังใจให้กับพี่น้องบ้านกลางนะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศเข้าประกวดในระดับเขตตรวจราชการเขตที่ 12 ต่อไปครับขอบคุณนะครับ